มาจากไหนครับเนี่ย
สุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณเหรอออกจากบ้านมากี่โมง
จ้ะ ออกบ้านมาตีสี่
ตีสี่เลยเหรอครับ
จ้ะเพราะไม่เคยมา
ตีสี่ กะว่าจะมารักษาหัวเข่า
ใช่
แล้วใครบอกให้มาตั้งไกลเนี่ย สุพรรณกับสมุทรปราการ
สุพรรณคนสมุทรปราการอยู่ที่นี่แกทำแล้วหายอายุแปดสิบแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
แกยังเดินได้ดีอยู่เลย
ครับ เจ็บเข่ากี่ข้าง
เจ็บสองข้าง
สองข้างเลยเหรอครับ
จ้ะแต่เป็นมากอยู่ข้างซ้าย
ครับ ลุกไหวไหมเนี่ย ไหนลุกให้หมอดูซิหมอขอดูหน่อยว่าเจ็บประมาณไหนครับ ต้องตั้งหลักก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เดินไปข้างหน้าไหวไหมคะ เดินสักนิดนึงนะ
ได้ได้ได้
พอไหวไหม
ถ้าลุกใหม่ๆแล้วมันจะปวด
นี่มันต้องยกต้องเหวี่ยงเลยนะเนี่ยคุณป้า
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
มันแข็งเลยค่ะข้างซ้ายเนี่ย
นี่เดินแข็งเลยนะ
อ่าขาข้างซ้ายมันจะแข็ง ข้าง
โอเคอ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวเราเดินเดินกลับหลังมาทางนี้ก่อนก็ได้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
นี่แทบจะไม่ต้องตรวจอะไรมากเลยนะครับ แค่เห็นท่าเดิน เห็นอายุแล้วก็
อายุยังไม่หกสิบเลยเนี่ย <laughs> จะไปทำงานหนักไง
ยังไม่หกสิบ นะ นะ ครับ แต่ละคนเนี่ยผ่านมาไม่เหมือนกัน ใช้งานมาไม่เหมือนกัน
จ้ะ
อย่างของแกเนี่ยขาแกเนี่ย โก่งละ
ค่ะ
โก่งละ เริ่มเริ่มมีความโก่งผิดรูป
ไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับ ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเสนอการรักษาคือแกตั้งใจจะมารักษานั่นแหละ แล้วก็จริงๆอยากจะฉีดทั้งสองข้าง แต่ทีนี้คุณป้าแกขอเลือกเอาข้างที่เจ็บมากก่อน
ใช่
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะช่วยแกโดยเดี๋ยวเราจะฉีด PRP เกล็ดเลือดเข้มข้นรักษาที่หัวเข่าข้างซ้ายให้ก่อนนะครับ
ผม จ้ะ
ผมดูแลให้นะ
จ้ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณป้า เดี๋ยวจะเอาไปเข้าเครื่องในการสกัดแยกออกมาแล้วเดี๋ยวมารักษาให้นะครับ นะ เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ
เมื่อกี้หมอฉีดรักษาข้างซ้ายให้แล้วนะ
จ้ะ
ตอนนี้ลองยืดงอขาดูสิ งอเข่าครับ งอ ตึงไหม
ไม่ตึง
ไม่ตึงนะ
จ้ะ
โอเค แสดงว่าฉีดแล้วไม่ตึงนะ
จ้ะไม่ตึง
ยืดงอสบายกว่าเดิมไหม
สบายกว่าเดิมจ้ะ
นะ ไหนลองลุกขึ้นยืนแล้วเดินให้ดูซะหน่อยสิว่าต่างจากตอนแรกไหม อ่าไม่ต้องเท้าแล้ว เดินขึ้นสบายกว่าเดิมนะ
อ่ะ
ข้างซ้ายเบาขึ้นไหมครับคุณป้า
เบาเยอะ
เบาเยอะเนาะ โอเค
จ้ะ
นั้นเดินกลับมาหน่อยสิครับ พอไหวไหม
ไหวไหว
เออ ยังไงก็ดูคล่องกว่าตอนแรกนะผมว่านะ
ใช่จ้ะจ้ะ
นะครับคุณป้า
จ้ะ
โอ้อะนะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็รักษาข้างซ้าย แกเลือกข้างซ้ายก่อน เพราะว่าแกเจ็บเยอะ
จ้ะเป็นเยอะข้างซ้าย
นะครับเจ็บเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยรอให้ตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นที่ฉีดเข้าไปเนี่ยออกฤทธิ์ได้เต็มที่
จ้ะ
นะครับ ผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆ
จ้ะ
แล้วผมก็ปรับยาให้คุณป้าด้วยนะครับ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงนัดติดตามอาการมาดูกันนะ
จ้ะ
โอเค สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ